เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดงานคอมมาร์ทไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า เป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าด้านเทคโนโลยี ไอ ซี ที ที่บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตรและผู้จำหน่ายสินค้า ไอ ที จัดต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน นับเป็นปีที่ ยี่สิบห้า และเป็นการจัดงานครั้งที่ หกสิบเก้า ในปีนี้ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์และบริการด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ไอ ซี ที จากผู้ประกอบการชั้นนำระดับประเทศและระดับสากล นำเสนอเทคโนโลยีล้ำสมัยช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล อาทิ หน่วยความจำประสิทธิภาพสูงที่รองรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ และศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ทั่วโลก รวมถึงผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฮม สมาร์ทโฟน และอุปกรณ์ ไอ ที หลากหลายประเภท ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ไอ ที ในงานคอมมาร์ทไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ได้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เจ้าชายฟิลิปแห่งราชรัฐลิกสเตนสไตน์ พร้อมด้วยเจ้าหญิงอิซาเบลแห่งราชรัฐลิกสเตนสไตน์ พระชายาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงพระอักษรแสดงความอาลัย พร้อมทั้งทรงลงพระนามณอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ประเทศไทยและราชรัฐลิกสเตนสไตน์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีความสัมพันธ์ทางการทูตผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงเบิร์น สมาพันธรัฐสวิส ซึ่งมีเขตอาณาครอบคลุมราชรัฐลิกสเตนสไตน์ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้นายวินสตัน พีเตอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนิวซีแลนด์ ในฐานะผู้แทนของรัฐบาล ลงนามแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศนิวซีแลนด์ ได้การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยครบรอบ หกสิบแปด ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด